สายบุฟเฟ่ต์เกิดสงสัย ปลาหมึกบั้งสีขาวที่อยู่ตามร้านหมูกระทะ คือหมึกปลอมหรือหมึกจริง เคยเป็นประเด็นอยู่ในโลก Social สำหรับหมึกบั้งหรือว่าหมึกสับปะรด เพราะมีการบั้งคล้ายสับปะรด ว่ามันเป็นหมึกจริงหรือไม่ เวลากินสัมผัสมันดี กรอบกรุบๆ แต่ไม่มีรสชาติอะไรเลย มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ และล่าสุดก็เกิดประเด็นขึ้นมาอีก โดยมีผู้บริโภคถามว่ามันคือหมึกจริงๆหรอครับ ทำจากหมึกอะไรและส่วนไหนของหมึก ปกติผมเรียกหมึกปลอม โดยมีข้อมูลว่าหมึกชนิดนี้มักเรียกกันว่าหมึกสับปะรด เพราะมันบั้งคล้ายสับปะรด แต่จริงๆ ชื่อพันธุ์มันคือหมึกฮัมโบส ขายแบบแช่แข็งมาจากอเมริกาใต้ คนที่นั่นไม่กินกันเลยเอามาขายแถบเอเชียที่ชอบกินหมึก แมคโครขายกิโลละ 92 บาท มักจะอยู่ในจานยำราคาถูก หรือสมัยนี้ร้านราคาแพงก็เห็นใช้หมึกนี้มาทำเมนูเช่นสปาเกตตี้ ในอาลีบาบาก็มีขาย หาซื้อง่าย ใช้สะดวก ฟรีซทิ้งไว้ไม่เน่าไม่บูดไม่เสีย โดยสรุปได้ว่ามันคือหมึกแท้ มีทั้งหมึกแท้และหมึกจากบุก อ่านที่ถุงก่อนเลือกซื้อขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคล หรือหมึก frozen รสชาติไม่ค่อยมีจืดๆ ที่มีขายทั่วไปตามห้างหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหมึกบั้งสับปะรด มักจะเห็นในร้านเนื้อย่างเพราะง่ายและสะดวกมาก เพราะไม่ต้องเสียเวลาบั้งเอง